เรามียอดวิวน้อยเหมือนผมเนี่ย มียอดวิวน้อย ผมก็ทำเยอะๆเอา เพื่อมันจะได้สะสมแล้วก็ทำให้คนเห็นมากขึ้น นะซึ่ง AI เขาก็แนะนำต้องทำงานอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นก็สรุป ในมุมมองของผมผมคิดว่าทำเยอะ กรณียอดวิวน้อย แต่ถ้ายอดวิวเยอะก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้เขาอาจจะมียอดวิวเยอะไงครับ มียอดวิวเยอะ มีคนชมเยอะอย่างเงี้ยกดไลค์กดแชร์คนคอมเมนต์เยอะตรงนี้เขาก็จะได้แต้มเยอะการเข้าถึงเขาก็เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าผมนะผมว่าการทำเยอะโอเค จะเพิ่มการเข้าถึงที่ดี เพราะว่าการทำน้อยเนี่ยการเข้าถึงก็น้อยยิ่งยอดวิวเราน้อย <laughs> แต่ก็อยู่ที่ท่านนะคนที่ยอดวิวเยอะเขาก็ทำเยอะๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาอย่างเช่น อาจารย์กิรตินะฮะท่านก็ทำเยอะนะทั้งที่ยอดวิวท่านก็เยอะคนตามท่านก็เยอะนะลงเยอะนะครับการเข้าถึงคือ มันจะทำให้ AI เนี่ยเปิดการมองเห็นแล้วก็นำข้อมูลเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากขึ้นนี่คือการเข้าถึงเยอะในช่องเยอะแต้มการเข้าถึงท่านก็จะมากอยู่แล้ว แต่กรณีของผมมันน้อยมากแล้วก็ติดแดงหมดเลยครับ ตอนนี้ <laughs> ติดแดงหมดเลย นะครับบางท่านก็สอบถามว่าการเข้าถึงมันเกี่ยวข้องยังไง เพราะว่าถ้าการเข้าถึงเยอะเนี่ยเขาก็นำละ AI เขาก็แจ้งบอกเวลาเราทำน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็ครั้งก็สับสนนะสับสนไม่รู้ว่าทุกท่านเป็นเหมือนผมไหม นะเยอะเลยนะครับเป็นหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้หลายๆคนนะครับ อาจจะเข้าใจผิดว่า เออ เราทำเยอะเกินไปไหมมันทำให้คลิปเราไม่ปังดูหลายท่านเนาะจากที่ผม เข้าไปชมคลิปนะครับ ไม่ปัดคลิปนะชมไม่จบเขาก็บอกว่า อย่าทำคลิปเยอะเกินไป จะทำให้กับคนอื่นเห็นมากขึ้น นะซึ่งถ้าการเข้าถึงเยอะ AI เขาเพราะฉะนั้นคนดังๆนะทำเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่ท่านนะครับทำน้อยท่านก็ได้ทำเยอะท่านก็ได้เนาะแต่ถ้าคนที่ยอดวิวน้อยๆเนี่ย คนทำเยอะๆ อาจจะครับลงเป็นระยะระยะจะดีมาก อย่างผมก็ทำได้เฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นกันตอนกลางวันก็เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ ก็ให้มีความสุขนะครับ ซึ่งวันนี้เช้านี้นะครับ ผมก็ได้รับการแจ้งจากคุณ AI มาบอกว่าประมาณนั้น เพราะฉะนั้นผมก็มีมุมมองว่าการทำน้อยไอการที่เรามียอดวิวน้อย เราควรทำเยอะๆนะครับ การที่เขาอาจจะมียอดวิวเยอะไงครับ มียอดวิวเยอะ มีคนชมเยอะอย่างเงี้ย กดไลค์กดแชร์คนคอมเมนต์เยอะ ตรงนี้เขาก็จะได้แต้มเยอะการเข้าถึงเขาก็เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้ายอดวิวเราน้อยเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะน้อยมาก แต่หลาย ๆ ท่านที่ยอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่ก็อาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่ายอดวิวเยอะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จ เหมือนผมมั้ง <laughs> ครับผมสวัสดียามเช้าครับสวัสดีครับ เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ ก็ให้มีความสุขนะครับ ซึ่งวันนี้เช้านี้นะครับ ผมก็ได้รับการแจ้งจากคุณ AI มาบอกว่า AI เขาก็แจ้งบอกเวลาเราทำน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็ครั้งก็สับสนนะสับสนไม่รู้ว่าทุกท่านเป็นเหมือนผมไหม นะทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อย เพราะบางคนเขาทำน้อยแต่ว่าครับยอดวิวเราน้อยเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะน้อยมาก แต่หลาย ๆ ท่านที่ยอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่ก็อาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่ายอดวิวถึงประสิทธิภาพนะครับ ท่านเข้าไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ดูในช่องประสิทธิภาพมันจะมีการเข้าถึงใช่ไหมซึ่งมันจะมียามเป็นเครื่องหมายตกใจท่านไปคลิกที่ตรงหมายตกใจก็ได้เขาจะต้องทำงานอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็สรุป ในมุมมองของผมผมคิดว่าทำเยอะ กรณียอดวิวน้อย แต่ถ้ายอดวิวเยอะก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ลงเยอะนะครับ การเข้าถึงคือ มันจะทำให้ AI เนี่ยเปิดการมองเห็นแล้วก็นำข้อมูลเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากขึ้น นี่คือการเข้าถึงเยอะในช่อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ มีความสุขในการทำงานนะครับ วันนี้ก็เป็นการทำงานวันแรกหลังจากที่เมื่อวานครับผมทำคลิปน้อย เขาวัดผลจาก 28 วันให้ผมทำคลิป มากขึ้นจะได้เพิ่มการเข้าถึงอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งก็มีครับเพราะฉะนั้นการที่จะปังไม่ปังเนี่ย มันก็อยู่ที่ AI เขาจะดันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง ไม่รู้นุ่มมองผมนะ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็ขอให้ทำหน้าที่จะได้เพิ่มการเข้าถึง หากว่าท่านทำน้อยเนี่ยเหมือนผมลองทดสอบดูน้อยเพราะมีบางท่านก็แนะนำว่าอย่าไม่ต้องทำเยอะลองทำน้อยดูแล้วมันจะได้ปังๆผมก็ลองทำดู <laughs> ไม่ปังเลย แต่มันยอดวิวน้อยครับ หลักสิบหลักร้อยครับ ยิ่งทำน้อยก็แต้มก็คงไม่ได้เลยเนาะในมุมมองผมนะ ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ลงคลิปนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจทุกท่านก็พยายามโดยเฉพาะคนยอดวิวน้อยเหมือนผมนะ ก็ต้องทำเยอะๆลงมันทุกช่องทางนะครับ ลงมันทุกช่องทางแล้วทำเยอะๆยอดวิวของเราน้อย คนชมน้อยครับ การคอมเมนต์อะไรต่างๆมันก็น้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราทำน้อยอีก มันก็คงจะน้อยเนาะมันยอดวิวน้อยครับ หลักสิบหลักร้อยครับ ยิ่งทำน้อยก็แต้มก็คงไม่ได้เลยเนาะในมุมมองผมนะ ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ลงคลิปทำยอดวิวน้อยเหมือนผมเนี่ยมียอดวิวน้อย ผมก็ทำเยอะๆเอา เพื่อมันจะได้สะสมแล้วก็ทำให้คนเห็นมากขึ้น นะซึ่ง AI เขาก็แนะนำว่า AI เขาก็แจ้งบอกเวลาเราทำน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็ครั้งก็สับสนนะสับสนไม่รู้ว่าทุกท่านเป็นเหมือนผมไหม นะมันยอดวิวน้อยครับ หลักสิบหลักร้อยครับ ยิ่งทำน้อยก็แต้มก็คงไม่ได้เลยเนาะในมุมมองผมนะ ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ลงคลิปดูหลายท่านเนาะจากที่ผม เข้าไปชมคลิปนะครับ ไม่ปัดคลิปนะชมไม่จบเขาก็บอกว่า อย่าทำคลิปเยอะเกินไป จะทำน้อยเพราะมีบางท่านก็แนะนำว่าอย่าไม่ต้องทำเยอะลองทำน้อยดูแล้วมันจะได้ปังๆผมก็ลองทำดู <laughs> ไม่ปังเลย เลยก็ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นผมก็มีมุมมองว่าการทำน้อยการที่เรามียอดวิวน้อยเราควรทำเยอะๆนะครับการที่ต้องทำงานอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็สรุป ในมุมมองของผมคิดว่าทำเยอะ กรณียอดวิวน้อยแต่ถ้ายอดวิวเยอะก็ไม่ต้องทำเยอะก็ได้ผมว่าการทำเยอะโอเคจะเพิ่มการเข้าถึงที่ดี เพราะว่าการทำน้อยเนี่ยการเข้าถึงก็น้อยยิ่งยอดวิวเราน้อยผมว่าการทำเยอะโอเคจะเพิ่มการเข้าถึงที่ดี เพราะว่าการทำน้อยเนี่ยการเข้าถึงก็น้อยยิ่งยอดวิวเราน้อยลงเยอะนะครับการเข้าถึงคือ มันจะทำให้ AI เนี่ยเปิดการมองเห็นแล้วก็นำข้อมูลเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากขึ้นนี่คือการเข้าถึงเยอะในช่องครับยอดวิวเราน้อยเนี่ยการเข้าถึงมันก็จะน้อยมากแต่หลายๆท่านที่ยอดวิวหลักแสนหลักล้านนี่ก็อาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับเพราะว่ายอดวิวดูหลายท่านเนาะจากที่ผม เข้าไปชมคลิปนะครับไม่ปัดคลิปนะคือไม่จบเขาก็บอกว่า อย่าทำคลิปเยอะเกินไป จะทำนะครับลงเป็นระยะระยะจะดีมากอย่างผมก็ทำได้เฉพาะตอนเช้ากับตอนเย็นกันในตอนกลางวันกับผมทำคลิปน้อย เขาวัดผลจาก28วันให้ผมทำคลิป มากขึ้นจะได้เพิ่มการเข้าถึงอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็มีผมนะผมว่าการทำเยอะโอเคจะเพิ่มการเข้าถึงที่ดี เพราะว่าการทำน้อยเนี่ยการเข้าถึงก็น้อยยิ่งยอดวิวเราน้อยน้อยเพราะมีบางท่านก็แนะนำว่าอย่าไม่ต้องทำเยอะลองทำน้อยดูแล้วมันจะได้ปังๆผมก็ลองทำดู <laughs> ไม่ปังเลย เลยก็ AI เขาก็แจ้งบอกเวลาเราทำน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งให้เราทำเยอะๆเพราะฉะนั้นก็ครั้งก็สับสนนะสับสนไม่รู้ว่าทุกท่านเป็นเหมือนผมไหม นะครับประสิทธิภาพนะครับท่านเข้าไปที่แดชบอร์ดแล้วก็ดูในช่องประสิทธิภาพมันจะมีการเข้าถึงใช่ไหมซึ่งมันจะมียามเป็นเครื่องหมายตกใจท่านไปคลิกที่ตรงหมายตกใจก็ได้ เพราะฉะนั้นคนดังๆนะทำเยอะไม่เยอะก็อยู่ที่ท่านนะครับทำน้อยท่านก็ได้ทำเยอะท่านก็ได้เนาะแต่ถ้าคนที่ยอดวิวน้อยๆเนี่ย ควรทำเยอะๆ อาจจะมีคำอธิบายว่าการเข้าถึงคืออะไรซึ่งโดยรวมผมขอสรุปว่ามันเป็นการนำส่งข้อมูลของเราที่เราทำลงในหน้าโปรไฟล์เราเนี่ยหรือแชร์ไปเนี่ยมีคำอธิบายว่าการเข้าถึงคืออะไรซึ่งโดยรวมผมขอสรุปว่ามันเป็นการนำส่งข้อมูลของเราที่เราทำลงในหน้าโปรไฟล์เราเนี่ยหรือแชร์ไปเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจทุกท่านก็พยายามโดยเฉพาะคนยอดวิวน้อยเหมือนผมนะ ก็ต้องทำเยอะๆลงมันทุกช่องทางนะครับลงมันทุกช่องทางแล้วทำเยอะมันยอดวิวน้อยครับหลักสิบหลักร้อยครับยิ่งทำน้อยก็แต้มก็คงไม่ได้เลยเนาะในมุมมองผมนะ ซึ่งก็ยอมรับว่าที่ผ่านมาก็ลงคลิปจะได้เพิ่มการเข้าถึง หากว่าท่านทำน้อยเนี่ยเหมือนผมลองทดสอบดูเขาอาจจะมียอดวิวเยอะไงครับมียอดวิวเยอะมีคนชมเยอะอย่างเงี้ยกดไลค์กดแชร์คนคอมเมนต์เยอะตรงนี้เขาก็จะได้แต้มเยอะการเข้าถึงเขาก็เยอะอยู่แล้ว แต่ถ้าแล้ว มันดีไหมนะครับมันดีไหมเนาะก็การทำมากทำน้อยมันไม่น่าจะเป็นข้อกำหนดหรือเป็นตัววัดว่าดูหลายท่านเนาะจากที่ผม เข้าไปชมคลิปนะครับไม่ปัดคลิปนะชมไม่จบเขาก็บอกว่า อย่าทำคลิปเยอะเกินไป จะทำยอดวิวน้อยเหมือนผมเนี่ย มียอดวิวน้อยผมก็ทำเยอะๆเอา เพื่อมันจะได้สะสมแล้วก็ทำให้คนเห็นมากขึ้น นะซึ่ง AI เขาก็แนะนำลงเยอะนะครับการเข้าถึงคือ มันจะทำให้ AI เนี่ยเปิดการมองเห็นแล้วก็นำข้อมูลเราเนี่ยไปให้กับคนภายนอกได้เห็นมากขึ้นนี่คือการเข้าถึงเยอะในช่องแล้ว มันดีไหมนะครับมันดีไหมเนาะก็การทำมากทำน้อยมันไม่น่าจะเป็นข้อกำหนดหรือเป็นตัววัดว่าเพราะฉะนั้นคนดังๆนะ